โอ้โห สวยงามมาก โนโวเทล โนโวเทล ด้านล่างเป็นถนนราชดำรินะคะ สกายวอล์คค่ะ สกายวอล์คราชดำรินะคะ ราชดำริ บิ๊กซี ราชดำริ เซ็นทรัลเวิลด์ ศาลพระพรหมเอราวัณนะคะ เชื่อมต่อถึงกันหมดเลย
ยืนอยู่บนสกายวอล์กนะคะ แถวราชประสงค์ราชดำริค่ะ เรายืนอยู่ฝั่งหน้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์นะคะ มองไปก็คือเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อลังการมากๆเลยนะคะ สกายวอล์กเชื่อมถึงกันนะคะ ระหว่างฝั่งทางบิ๊กซีทางเกสรพลาซ่า ท้าวพรหมเอราวัณนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เชื่อมต่อถึงกันหมดเลยค่ะ
โรงพยาบาลตำรวจค่ะ อยู่ตรงหน้านะคะ ถัดมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ มีถนนกั้นกลางหน่อยเดียวนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปนะคะ จะไปเจอโรงพยาบาลตำรวจอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปมาบุญครองค่ะ โอ้โห สวยงามมาก ด้านล่างเป็นถนนราชดำรินะคะ สกายวอล์คค่ะ สกายวอล์คราชดำรินะ ราชดำริ บิ๊กซี ราชดำริ เซ็นทรัลเวิลด์ ศาลพระพรหมเอราวัณนะคะ เชื่อมต่อถึงกันหมดเลย ทำสวยเกสร แต่ก่อนชื่อว่าเกสรพลาซ่านะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นเกสรวิลเลจนะคะ เราจะพาเข้าไปเดินในเกสรวอล์กนะคะ แอร์เทียมนะคะ พาไปชมกันค่ะ ย่านราชประสงค์นะคะ แถวนี้ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์ แหล่งช้อปปิ้งของชาวต่างชาตินะคะ เป็นบิ๊กซีราชดำริค่ะ ถ้าเราตรงไปนะคะ เป็นห้างแพลตินัมประตูน้ำค่ะ ด้านฝั่งตรงข้ามนี่คือศาลพระพรหมนะคะ ของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ คึกคักมากเลยค่ะ ตรงนี้ เรียกว่าเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะคะ ราชประสงค์ทั้งหมดเลยนะคะ เซ็นทรัลพัฒนานะคะ เซ็นทรัลเวิลด์เป็น ห้างในเครือเซ็นทรัลพัฒนา ถนนด้านล่างถนนราชดำรินะคะ สี่แยกราชประสงค์ค่ะ ห้างนี้คือ The Market Bangkok นะคะ ตรงนี้ถ้าตรงไปนะคะ จะเป็นโรงแรมอินทราเดอะรีเจนต์นะคะ โนโวเทลนะคะ แล้วก็ห้างแกรนด์ไดมอนด์นะคะ แล้วก็ใบหยกทาวเวอร์นะคะ ถนนเพชรบุรีค่ะ ถนนเพชรบุรีทางไปมักกะสันไปดินแดงนะคะ ถ้าเลี้ยวขวาไปอโศกค่ะ โอ้โห เราจะพาทุกท่านเดินชมสกายวอล์กนะคะ ตรงข้ามซ้ายมือขวามือเป็นโรงพยาบาลตำรวจค่ะ โรงพยาบาลตำรวจนะคะ อยู่ตรงด้านหน้านะคะ ต่อจากเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็น พระพรหมเอราวัณนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมพระพรหมเอราวัณค่ะ จะเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อถึงกันนะคะ ไปทางเพลินจิตนะคะ เดี๋ยวจะพาไป พระพรหมเอราวัณนะคะ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นี่รู้สึกจะมี งานนะคะ มีงาน แต่ว่าเราจะไม่ได้พาลงชมนะคะ โรงพยาบาลตำรวจค่ะ อยู่ตรงหน้านะคะ ถัดมาเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ อยู่ใกล้กันนะคะ มีถนนกั้นกลางหน่อยเดียวนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวานะคะ ตรงไปนะคะ จะไปเจอโรงพยาบาลตำรวจอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปมาบุญครองค่ะ เส้นราชดำริราชประสงค์นะคะ รถจะติดทุกวันนะคะ เนื่องจากมีห้างใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งของชาวต่างชาตินะคะ ถ้าเป็นวันทำงานนะคะ รถจะติดมากกว่านี้นะคะ แต่นี่เป็นวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในห้างเกสรวิลเลจนะคะ เกสรวิลเลจนี่ ซื้อขายนะคะ ขายสินค้าแบรนด์เนมพวกกระเป๋าเครื่องหนังนะคะ สุภาพบุรุษสุภาพสตรีค่ะ ทำสวยเกสรแต่ก่อนชื่อว่าเกสรพลาซ่านะคะ เปลี่ยนชื่อเป็นเกสรวิลเลจนะคะ เราจะพาเข้าไปเดินในเกสรวอล์กนะคะ แอร์เทียมนะคะ พาไปชมกันค่ะ มีแต่สินค้าหรูๆสินค้าแบรนด์เนมขายนะคะ เป็นห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะ ขายแต่สินค้าแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปตามที่เขาเขียนไว้นะคะ เดินออกมาทาง ไฟนาวนะคะ My Candy ไฟนาว ด้านนี้เป็นสตาร์บัคนะคะ ลงบันไดเลื่อนเลยค่ะ จะไปทะลุพระพรหมเอราวัณนะคะ เดินเลี้ยวมาตามทางเดินเลยค่ะ พระพรหมเอราวัณอยู่ด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเดินทะลุ นี่เลยค่ะ เอราวัณแบงคอกนะคะ